แล้วมาลอยมาด้นหรอบ่ยายนี่
บ่
ได้จักมื้อแล้วครับ
ได้ 3-4 มื้อ
ได้ 4 มื้อแล้ว โอ้ ถือว่าบ่ทันด้นเนาะ
มาถึงจังหวะเด้เนาะ
โอ้ย ขนคิงลุก
ขนคิงลุกอีกแล้ว นาน
ขนคิงลุก
บ่แม่นลาวมาหรอบ่
ก็เฮือนคุณยายกับวัดมันบ่ไกลกันครับ
บ่ไกลกัน
แนมไปนี่ก็เห็นหลังคาอัน
เป็นหอระฆังอยู่ด้วย
ครับผม เป็นหอระฆังแนมเห็นชัดเจน
โอ้
ย่างมาแต่ทางวัดนี่ล่ะ
ผี ส่วนมากผีนี่สิออกจากวัด
ออกจากวัด มาก็มาบอกเลขยาย ซื้อได้ยาย บ่มีเงินก็ซื้อหน่อยเอา
โอ้
ซื้อเด้อ
ซื้อเด้อ
แต่ว่าบ่ซื้อ
5 บาท 10 บาทก็ซื้อ
ซื้อ
เว้าเป็นตามีแฮงเนาะ
ดีใจไปถ่าเลย
ดีใจไปถ่าเลยแล้วนี่
แต่ว่าบ่ซื้อหมอว่า
ฮะ
อย่าว่าบ่ซื้อแล้ววะ
อ๋อ อย่าว่าบ่ซื้อเด้อ มาบอกนี่ห้ามเว้าคำว่าบ่ซื้อ
เออ ซื้อ 5 บาท 10 บาทก็ซื้อ
ตัวใดล่ะยาย
518
เออ
518
ป๊าด
518 ครับผมท่านผู้ชม
มาถืกเลขมักซื้อได้ล่ะ 518
เพิ่นบอกซ้ำนี้เลยบ่ยายบอกซ้ำนี้เอง
ซ้ำนี้
สองตัวก็บ่บอก
บ่
โอ้
เอาสามตัวแล้วเพิ่นว่ามันจังได้หลาย
สามตัว
โอ้ เอาสามตัวจังได้หลายว่าซั่น
ตัดเอานะคะ ตัดเอา
โอ้ เป็นเลขแอดมักแฮงเด้นี่
518
แม่นบ่
แม่น
ตัดสองตัวให้นำแม่ ตัดสองตัว ข้างใต้ผมว่า
อยากตัดสองตัวอีก
ครับ ตัดให้ FC ผมแหน่
บ่
ครับ
แต่แม่นเรา
เดี๋ยวเพิ่นสิตัดบ่เป็นนะ
เดี๋ยวเพิ่นสิตัดบ่เป็น
เออ
โอ้ คนระดับคนเบิ่งเนี่ยเขาเก่งกว่าเฮาเด้
แม่น
เออ
เก่ง เก่งพวก
อย่าไปสอนแค่ว่ายน้ำเด้อ
เก่ง
แต่ว่าก็มีบางคนดีๆเด้
บางคนซื่อก็ซื่อคักเด้ ให้มา 518 นี่
518 เพิ่นสิว่าอีก
เออ ซื้อเอาแต่ 518 บ่ตัดก็มีเด้
แม่น
อันนี้บ่ได้บอกไผเด้อ
นี่ล่ะ
เออ คุณสุรินทร์บอกว่าตัดให้แน่
ตัดให้แน่
ตัดให้ FC เพิ่นแน่เพิ่นว่า นะครับท่านผู้ชมก็
51 กับ 18
แล้วก็
58
มันก็ตัดได้สามหางเนาะ
สามหางครับ
เอากลับนำบ่ท่าน
บ่ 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 บ่
หืม
บ่
บ่กลับตัว
บ่ บ่
ผู้เขาซื้อเขาอยากกลับเอาก็ให้เขากลับ
เขาอยากกลับให้เขา
บ่ ลางคนนี่ก็แบบตรงๆ ได้ยาย
ตรงเลยบางคนก็ตรงเลย
ฮะ แม่น
แต่ว่าเลขคุณยาย 270 นี่ คันเข้าจังๆ ดีๆ ได้เข้าตรงๆ เด้
เวลาเข้าเนาะ
แบบแม่น สามตัว สามตัวเลยบ่
เข้าสามตัวเลย
งวด 270 นี่เข้าทั้งเลขล่างเด้
บ่
ครับ ผมจำได้
แม่น
ต้อง
เข้าทั้งเลขล่างเลยงวดนั้น
ถ้ายาย 270 นี่ต้องยกให้พ่อเทือง
อ๋อ
เพิ่นมาคนแรกไหม
บ่
แม่น
มายามเก่าอีกอะ
มายามเก่าอีกอะ
มาเวลาเก่าเลย
แต่ยาม
ใกล้ๆ สิปีใหม่นี่บ่
ใกล้สิปีใหม่
เรามีเส้นเด้อ พ่อเทืองเฮา พอใกล้ปีใหม่เราสิมาหายายเลย เราเคยได้นะ
แม่น
แต่บ้านผมเขาว่าหยังยาย ย่างปานงัวน้อยเข้าสวน
ก็ธรรมดาเนาะท่านผู้ชมเนาะ ยามใดสิได้ก็จังมาแล้วเนาะ
เออ
บ่แม่นดอก
แม่นบ่ เว้านัวหัวม่วนเด้อท่านผู้ชม
มาเรื่อยอยู่ดอก แต่ว่าช่วงหลังๆมานี่ก็คือว่าแล้วมันห่างหายกัน
แม่น
ก็บ่ค่อยได้เดินทางไปไสมาไสครับผม
พ่อเทืองนี่อยู่
ออกใหม่
อยู่อุบล
อยู่อุบล
แล่นมาจากอุบลมานี่นี่ก็ส่ำผมแล่นมาจากห้วยทับทันมานี่คือกัน พอๆกัน
แม่น
พอกัน
ระยะทาง 100 กว่าโล
แม่นอยู่
ไปมาก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมท่านผู้ชม เนาะ เอาคุณยายย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เลขเพิ่นมาบอกตัวใดก็ครับผม
518
518
ยาย
อายุคุณยาย
73
73
73 ปี
น่าลุ้นอยู่เด้
ครับผม
บ้านเลขที่เดี๋ยวบ่ถามเนี่ยบ่
บ้านเลขที่
86
86
สิเอาหลายแท้ เอาแต่เลขและยายฝันนี่ก็สิพอ
เอาเลขความฝันนี่ล่ะ เอาเลขความฝันนี่ล่ะ เอาเพิ่นมาบอกเป็นตัวแล้ว
เพิ่นมาบอกใส่ยายบ่เคยหลงเคยลืมเลยบ่
บ่
เช้าบ่หลงบ่
บ่
โอ้ เก่งนะครับ อายุขนาดนี้
จำดีแฮง
ฝันยังจำได้เสย โอ้
นี่ตัวนี้ล่ะยาย
บ่หลงจักเทื่อ
นี่ตัวนี้แล้วเนาะยาย 518 ตัวหนังสือก็งาม
นี่ล่ะ
ถ้าตัดเลขสองตัวนี่ ให้ยายมักตัวใดครับ
มัก 18
มัก 18
นั่น นั่น มันก็ลงตัวแต่ละ
โอ้ ลงตัว
18 กับมัก
หันให้ FC เบิ่งแน่สนะยาย
ใส่เลขของคุณยายเพิ่น
นี่ นี่ นี่
เออ ถ้า 518
ครับ
ถ้าตัดสองตัวนี่เรามัก 18
ครับ
มัก 18
81 นำบ่
ว่าที่ตัดให้เรียบร้อยเนาะครับผมเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
518 5118 แล้วก็ 58 แต่ว่าตัวเลขที่คุณยายชื่นชอบเป็น 18 ครับผม
ครับ เม็ดเดียว เพราะว่าเลขออกวันอาทิตย์ เด่นสุดๆ คือ
เลขออกวันไหน
18 วันอาทิตย์
โอ้ย วันเกิดอีกซ้ำ
เนา วันเกิดอีกซ้ำ
วันเกิดอีก
โอ้
ออกแน่นอน
เอาพอเที่ยงจะขอปิดคลิปก่อนเนาะ ขอบคุณ
เรามั่นใจคักเลยฮะนี่
ออก
โอ้ ออก
จังได๋ก็ออก
โอ้ ออกมื้อวันเกิดของคุณยายพร้อมเนาะ
วันเกิดเป็นวันอาทิตย์
จ้ะ
โอ้
ห่วย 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 โอ้ย ตกซะเนาะ
มักลืม
อุ้ย ขนคิงลุก
ขนคิงลุกอีกแล้ว
มันสิถืกได้นะ
มันสิถืกได้ว่าซั่น โอ้ย ขอให้มันถืกตัวยายเอ้ย แล่นหานี่เพื่ออยากให้เลขมันถืกนั่นแหละ จักหม่อง จักสองหม่องแน่ เอฟซีก็สิด่าแหละได้ บ่าวทีเอ้ย ไปหม่องที่มันแม่นๆ แน่ว่าซั่น เออ ข่อยหมดเงินไปหลายหมื่นเลยได้บ่าวที เอาเนาะนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทางของคุณยายเนาะ คุณยาย 270 นะครับ เลขออกข้างแรมนะครับท่านผู้ชม เลขออกข้างแรมนะครับ ออกวันอาทิตย์เด้ นี่ข้างแรมวันอาทิตย์
โอ้ย
18 เมืองเกิงอยู่ นี่นะครับ 18 มีครบ
ออกวันยายซ้ำ วันอาทิตย์
นะครับ
เกิด ยายเกิดวันอาทิตย์บ่
วันอาทิตย์
เลขก็ออกวันเกิดเลย
โอ้ บ่ธรรมดานะครับท่านผู้ชม ยาย 270 นี่ ลาวเกิดวันอาทิตย์ วันที่ 1 ตัว เออ วันที่ 1 แม่นบ่ โอ้ ครบรอบเลยนี่
ครบรอบวันเกิด
โอ้ หน่อยเทื่อได้นี่จังสี่ มาพ้อคนจังสี่
ครับ
เออ มาฝันมื้อเลขออก เพิ่นก็ออกวันอาทิตย์ แล้วก็เป็นวันที่ 1 งวดนี้เลขออกวันที่ 1 ก็ถืกวันอาทิตย์
ถืกวันอาทิตย์
ถือว่าเป็นการครบรอบนะครับท่านผู้ชมก็ใส่ดุลพินิจ ใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับ ในส่วนของการไลฟ์สดนี่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ FC เนาะนะครับ ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมเด้อ กดติดตามแอดไปนำแน่
จ้า แต่ว่าไปหายายอีกแน่ก็จะว่า
เฮ้ย นี่ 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 นะครับ บ่ได้ได้ งวดหน้านี่สิได้แล่นมาหายายอีก
เออ
นะครับ ก็มาแล้วเนาะ ก็บ่ได้ซื้อหยังมาฝากยายเลย
สิเป็นหยัง
เออ
บอกซื้อเอาเด้อ ซื้อเอาเด้อ
เออ ซื้อเอา ซื้อเอาเด้อ 218 เด้อ ซื้อเอาเด้อพี่น้อง
ซื้อเอาเด้อ
ครับ
เอานะครับ มา
นี่มั่นใจแฮงเนาะ
มั่นใจ
โอ้
นะครับ
ใจหลายเปอร์เซ็นต์มัน
ไอ้เพชร
หลายเปอร์เซ็นต์ 100 เปอร์เซ็นต์ล่ะ
ฮะ
100 เปอร์เซ็นต์เลย
100 เปอร์เซ็นต์เลยงวดนี้
ห่วย บอกไปตามมีแฮง
ตัวไหนยาย
518
518
ระวังเราเว้าผิดได้
<laughs>
อ่ะ นะครับ จังใดก็
จำได้เลย
ได้มาแล้วบ่ได้ซื้อนมซื้อหยังมาให้คุณยาย
บ่เป็นหยัง
ขอให้คุณยายเอาไว้ตัวนี้นะครับ ไว้ซื้อหวานซื้อยากินเด้อ ให้ผมถืกเลขเด้อยายเด้อ
จ้ะ
เออ
ถืกแท้
ถืกแท้ เออ นะครับ โดนๆ นะครับ อาจสิ
แม่น
ปีใหม่นี่สิได้มาหายายอีกเด้
มา เดี๋ยวมาแท้
ไม่มาแท้
น่ะ ขนคิงลุก
โอ้ โอ้ย ขนคิงลุกแล้วท่านผู้ชมนะครับ ให้ว่าสิซื้ออันนั้นมา ย่านบ่ถืกใจ เอาให้ลาวไว้ซื้อหวานซื้อยาซื้อ ลาวเคี้ยวหมากบ่บุนี่
บ่
บ่เคี้ยว
บ่เคี้ยวหมาก
เออ ไว้ซื้อยากินเนาะ
จ้ะ
ครับ ท้ายสุดนี้ขอบคุณนะครับ คุณยาย 270 เนาะ
จ้ะ
ที่มาเว้าความฝันแล้วก็แบ่งปันตัวเลขในงวดวันที่ 1 ธันวาเนาะ
จ้ะ
นะครับ ขอบคุณยายอีกเทื่อหนึ่งครับ ขอบคุณครับผม
จ้ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง 100 เปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม